คดีนี้ถ้าเป็นนายตำรวจนายอื่นที่เป็นระดับปฏิบัติการทั่วไปไม่ใช่ผู้บริหารระดับรองผบ.ตร.ที่ชื่อสุรเชษฐ์หักพานก็อาจจะคล้ายกับคดีที่ตำรวจเรียกรับสินบนหรือไม่แต่เพราะทั้งวิวาทะบุคคลที่ถูกกล่าวหาข้อกล่าวหาที่นำมาใช้กลไกในการทำคดีล้วนแล้วแต่ถูกตั้งคำถามว่าเรื่องนี้เป็นความผิดที่เกิดขึ้นจริงหรือกำลังส่อรอยร้าวในสำนักงานตำรวจแห่งชาติกันแน่นะคะช่วงนี้เราจะพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ร้อยตำรวจเอกวิเชียร ตันศิริคงคลอาจารย์ประจำภาควิชารัฐศาสตร์และนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านพรวดีท่านเชียร์คาตาครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์ค่ะอาจารย์มองภาพคดีในการกล่าวหา รองผบ.ตร.สุรเชษฐ์หักพานแล้วก็บุคคลใกล้ชิดว่ามีเส้นเงินจากบัญชีม้าที่โอนเข้าไปยังเส้นเงินของกลุ่มนายตำรวจเหล่านี้เนี่ยค่ะอาจารย์มองว่าณเวลานี้การชี้แจงของแต่ละฝ่ายมันทำให้เห็นน้ำหนักในเรื่องไหนมากกว่ากันเรื่องของความผิดหรือเรื่องของรอยร้าวกันแน่คะ
เรื่องความผิดเนี่ยกับเรื่องรอยร้าวเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ย ไปไปมาเรื่องรอยร้าวมันจะชัดเจนกว่าเรื่องความผิดครับ ที่พูดอย่างนี้ก็เพราะว่า ตัวละครเนี่ยมันเป็นตัวละครที่อยู่ในความสนใจของประชาชนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ฝั่งหนึ่งก็คือบิ๊กโจ๊กนะครับถ้าบิ๊กโจ๊กเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับว่าทุกคนรู้จักแค่ไหน
ค่ะ
พอพูดถึงตำรวจเนี่ยนะครับภาพของผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติกับภาพบิ๊กโจ๊กเนี่ยคนจะเรียกบิ๊กโจ๊กเป็นผบ.เลยก็ด้วยซ้ำนะเพราะว่าท่านมีผลงานดีเด่นมายาวนานต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันคู่กรณีคนก็เป็นคนที่มีผลงานในช่วงหลังเนี่ยมาโดดเด่นมากนะครับคุณจรูญเกียรติเนี่ย
ค่ะ
คือพลตำรวจตรีจรูญเกียรติรองจรูญเกียรติหรือรองเต่าก็มีผลงานโดดเด่นในเรื่องของการจับทุจริตต่างๆท่านก็สร้างโปรไฟล์ของท่านมาตลอดนะครับ ทีนี้ในเรื่องที่เป็นเรื่องรอยร้าวเนี่ยมันชัดเจนตั้งแต่คราวแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ
นะครับเมื่อปีที่แล้วแต่สังเกตได้ว่าก่อนที่มีการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยมีการออกหมายค้นบ้านของบิ๊กโจ๊ก
ค่ะ
โดยที่ เขาบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นบ้านบิ๊กโจ๊ก
อืม
นะครับเสร็จแล้วก็บิ๊กโจ๊กก็มาตอบโต้บอกว่า คุณเนี่ยนะครับให้ข้อมูลไม่ครบถ้วนกับคนที่ออกหมายจับออกหมายค้นก็คือศาล
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณเนี่ยนะบอกชัดเจนว่าบ้านนี้เป็นบ้านของนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ศาลไม่ออกหมายค้นหรอกแต่ตำรวจก็บอกว่า ชุดทีมที่ไปค้นก็บอกว่าไม่รู้ดิว่าเป็นบ้านใครนะเพราะว่า
ค่ะ
มันสืบสาวไปอันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่งที่ทำให้คนคิดว่ามันเกิดรอยร้าวในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ
แต่ทีนี้ในเรื่องของความผิดเนี่ยการกระทำผิดตามที่มีการกล่าวกันในหน้าสื่อ 2-3 วันนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาไฮไลท์มากที่สุดโดยการแถลงข่าวของท่านจรูญเกียรติเมื่อวานเนี่ย
ค่ะ
มันกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนรู้กันทั้งประเทศแล้วว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ย นะครับกลายมาตกเป็นผู้ต้องหาละ
อืม
นะทั้งที่ก่อนหน้านั้น ทุกคนก็เล็งกันว่าเอ๊ะมีชื่อท่านหรือเปล่ามีชื่อท่านหรือเปล่า ตอนนี้ไม่ต้องกังวลแล้วครับ ทุกคนรู้หมดแล้วว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐชั้นผู้ใหญ่นะชั้นผู้ใหญ่นะต้องยอมรับว่าชั้นผู้ใหญ่
อืม ค่ะ
ค่ะ
ตกเป็นผู้ต้องหาคดีเว็บพนันออนไลน์
อืม
ตรงนี้ประชาชนตกใจ ก็บวกกับที่เป็นการเมืองแล้วมาบวกกับตกใจตรงที่ว่าอ้าวตกลงเนี่ยเกี่ยวข้องเหรอ
ค่ะ
ตอนแรกก็ฉวัดเฉวียนเกี่ยวข้องคิดว่าคงจะคดีมินนี่คงจะไม่ถึงท่าน
อ้อม
อืม
ตอนนี้ถึงแล้วดิ
ไปอ้อมมานะคะอืม
ค่ะ
ตอนแรกอ้อมไปอ้อมมาตอนนี้ถึงแล้วแล้วปรากฏที่ถึงเนี่ยมันมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือปปช
ค่ะ ค่ะ อืม
ตำรวจจะไปเรียกแต่พูดง่ายๆเรียกสำนวนคืนจากปปชมาปะสำนวน
ค่ะ
มาเอาให้แน่นขึ้นอีกโดยเฉพาะคดีฟอกเงินเนี่ยเอาให้แน่นขึ้นอีกเพื่อจะให้คนที่ถูกกล่าวหาเนี่ยที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยนะที่เป็นชุดตำรวจพวกนี้
ค่ะ
นอกจากจะโดนเรื่อง157 141แล้วโดนฟอกเงินอีกด้วย
อืมอันนี้หนัก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องที่หนักมากแล้วก็
ขึ้นไปอีก
ค่ะ
เรื่องพวกนี้ยอมความกันไม่ได้
อืม
สุดท้ายมันก็ต้องถึงขั้นที่เรียกว่าต้องมีคนใดคนหนึ่งเนี่ยผิดหรือถูกแล้วก็ถูกดำเนินคดีแล้วก็ต้อง
ค่ะ ค่ะ
โดนยึดทรัพย์แล้วก็ต้องนะครับอาจจะต้อง ติดคุกนะพูดภาษาชาวบ้าน
อืม ค่ะอาจารย์ก็คือเหมือนกับว่า
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก
ค่ะเหมือนกับว่าถ้าเส้นทางมันมาตามนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นการตัดอนาคตทางราชการของทางรองโจ๊กไปเลยก็ได้แต่ทีนี้อย่างหนึ่งที่อาจจะติดใจสงสัยกันอยู่อาจารย์คือคดีเนี่ยมันอาจจะเริ่มต้นมาในช่วงที่กำลังจะมีการเลือกผบ.ตร.กันอยู่แต่มันผ่านมาถึงตอนนี้แล้วนะคะ ทำไมถึงถ้ามองในแง่รอยร้าวอาจารย์มันมีเหตุอะไรอยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ทำให้คดีนี้มันกลับมาอยู่บนหน้าสื่อกลับมาอยู่ในความสนใจแล้วก็ค่อนข้างที่จะใช้ข้อกล่าวหาที่รุนแรงในการพุ่งเป้าไปที่รองโจ๊กด้วยนะคะ
ตอบสั้นๆเลยนะเพราะท่านอาวุโสอันดับหนึ่ง
อืม ค่ะ
เพราะว่าท่านเป็นผู้อาวุโสอันดับหนึ่งแต่ตอบนี้อาจจะไม่ให้ความเป็นธรรมกับทาง
ค่ะ
ชุดตำรวจที่สอบสวนคดีบินนี่นะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าตอบแบบชาวบ้านเนี่ยก็ชี้ไปหรือว่าตอบแบบคนที่เคยอยู่ในองค์กรแล้วก็มี
ค่ะ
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 การแข่งขันกันสูงเนี่ยเขาบอกเป็นเพราะอาวุโสอันดับหนึ่งแล้วอายุราชการเหลือ
อืม อืม
ค่ะ
ยาว
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยต้องโดนแต่ว่าถ้าตอบแบบคนที่เขาทำงาน เรื่องคดีมินนี่เขาบอกไม่เกี่ยวไม่
ค่ะ
มีพยานหลักฐาน
เกี่ยวอาวุโสไม่เกี่ยว
ค่ะ
เชื่อมโยงไปถึง
ไม่เกี่ยวการเมือง
ค่ะ
ค่ะ
ไม่เกี่ยวนะครับแต่คำถามก็คือว่าทำไมมัน
ค่ะ
ประจวบเหมาะขนาดนี้
อ่า
นะครับ
ทีนี้
แล้วตอนนี้คดีอยู่ในมือปปช.คุณก็ไปเรียกกลับมาคุณไม่เชื่อปปช.เหรออะไร
ค่ะ ค่ะ นั่น
อืม
ทำนอง
สิอาจารย์
อืม
ค่ะทีนี้เนี่ยคือถ้าเราดูจากตัวละคร3นายตำรวจนี้นะคะบิ๊กเต่ากับบิ๊กโจ๊กก็เคยปรากฏความเห็นในทางคดีที่ขัดแย้งกันตอนคดีบ้านกำนันนกจากนั้นก็มาเรื่องค้นบ้านบิ๊กโจ๊กเรื่องของเว็บเครือข่ายพนันบิ๊กต่อก็ในช่วงของการโหวตเลือกผบ.ตร.ก็พยายามจะสมานรอยร้าวมีภาพหวานเจี๊ยบเกิดขึ้นกันระหว่างบิ๊กต่อกับบิ๊กโจ๊กนะคะในที่ส่วนบุคคลด้วยแต่ทีนี้เรื่องของรอยร้าวเนี่ยมันก็เป็นประเด็นหนึ่งแต่ทีนี้ถ้าเราดูจากในแง่ของการทำงานค่ะที่มันมีการตั้งข้อสังเกตว่า
ครับ
เงินจากเว็บพนันออนไลน์เนี่ยจะถูกผูกโยงไปสู่การทำงานของเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะกับชุดพนักงานสอบสวนในคดีที่มันมีมูลค่ามหาศาลแบบนี้เนี่ยมันอาศัยช่องว่างตรงไหนหรือมันเป็นความบกพร่องในการจัดสรรงบประมาณของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ทำให้คนที่ต้องทำคดีมีงบประมาณน้อยในการทำคดีหรือเปล่าคะอาจารย์
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรียกว่านิยายคลาสสิกของตำรวจ
อืม
เพราะว่างานสืบสวนสอบสวนตำรวจเนี่ยต้องใช้เงิน
ค่ะ
แล้วก็ใช้เวลา
อืม
ในการที่จะต้องปิดคดีให้เร็ว
ค่ะ
การติดตามนะครับ จับกุมหรือไม่ก็ค้นนะครับนะเป้าหมายของเราเนี่ยบางทีใช้เงินงบประมาณแผ่นดินเนี่ยมันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตำรวจทุกหน่วยนะครับที่เป็นหน่วยสืบสวนสอบสวนปราบปรามจะมีเงินที่เรียกว่าเงินนอกระบบอยู่ก้อน
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งเงินนอกระบบนี่ไม่หมายความว่าผิดนะครับบางทีเนี่ยชาวบ้านก็บริจาคให้
ค่ะ
ค่ะ
หรือผู้ที่มีจิตกุศลมอบให้เนี่ยหรืออะไรหลายๆอย่างเนี่ยบางอย่างก็ไม่ได้ผิดกฎหมายหมด
อืม
ค่ะ
นะครับทีนี้ปัญหาก็คือระบบงบประมาณของตำรวจเราเนี่ยมันอิงกับระบบก็เรียกว่าระบบที่ใช้กันทุกหน่วยราชการการเบิกจ่ายมันยุ่ง นะครับการตั้งงบประมาณมันก็อุ้ยอ้ายนะครับ
ค่ะ
อืม
มันก็เลยทำให้ต้องอาศัยเงินนักเลงเงินนอกระบบเงินผู้มีจิตการกุศลพวกนี้ตลอด
ค่ะ
ทีนี้อย่างไรมันก็ไม่พอครับไม่พอ
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดยิ่งทำงานมากก็ต้องยิ่งใช้เงินมากครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดคุณอยากโดดเด่นนะครับอยากจะมีผลงานเพื่อจะได้รับการโปรโมทได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ยคดีใหญ่ๆคุณต้องจับกุมได้โดยเร็ว
อืม
แล้วมันต้องใช้เงินเยอะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ไอ้ตรงเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ยเราตำรวจด้วยกันเนี่ยรู้ดี
ค่ะ
เราเห็นการทำงานของบิ๊กโจ๊กเรารู้เลยว่าเบื้องหลังการถ่ายทำเนี่ยต้องมีเงิน
อืม
เบื้องหลังการจับกุมการสืบสวนสอบสวนเนี่ยมันต้องมีเงิน
ค่ะ
ค่ะ
มีเงินตรงนี้เนี่ยเราก็เข้าใจดีนะครับว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยเป็นคนกว้างขวางนะครับแต่ว่ามันก็มีการกระซิบกระซาบกันอยู่ตลอดว่าบางคดีเนี่ยจับแล้วเนี่ยสุดท้ายพอขึ้นศาลปุ๊บเนี่ยหลุด
หลุดอืม
นะครับ นะไอ้คำว่าขึ้นศาลแล้วหลุดเนี่ยทุกคนก็ในวงการตำรวจเราก็รู้ว่าบางอย่างเนี่ยสำนวนเนี่ยมันก็
อืม
นะครับมันเป็นเรื่องที่เรียกว่าละเอียดอ่อน
ค่ะ
นะจะไปโทษตำรวจอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ฝั่งผู้กระทำผิดเขาก็มีอิทธิพลเขาก็มีทนายบางทีเขาก็กล่อมให้พยานกลับคำให้การ
ค่ะ
นะครับหรือเอาหลักฐานมาเพิ่มเติมอะไรต่างๆนานาเนี่ยแต่สุดท้ายก็ไม่พ้นครหาว่าตำรวจเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะทำสำนวนอ่อน
อืมค่ะ
หรือบางครั้งอาจจะสำนวนไม่ครบถ้วนนะครับหรือไม่ได้เอาพยานปากนั้นปากนี้เข้ามาไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นวินิจฉัยของพนักงานสอบสวนและ
ค่ะ ค่ะ
อืมอืมอืม
หัวหน้าพนักงานสอบสวน
ค่ะอาจารย์
สำคัญนะครับคำว่าหัวหน้าพนักงานสอบสวนเนี่ยสำคัญ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอาจารย์อย่างเรื่องของเงินที่บอกว่าเส้นเงิน300กว่าล้านในการให้สัมภาษณ์เมื่อวานเนี่ยรองเต่าก็มีการพูดอ้างพาดพิงไปถึงในสิ่งที่เรากำลังพูดถึงเมื่อสักครู่นี้เหมือนกันว่าเงินบางก้อนเนี่ยมันอาจจะเป็นเงินในก้อนที่มันที่มาที่ไปไม่ชัดเจนนักจะไม่ให้มีกรณีที่เอาเงินที่มาที่ไปไม่ชัดเจนมาใช้ในการเคลียร์คดีอย่างถูกต้องตามกฎหมายของตำรวจอีกต่อไป การดำเนินการในลักษณะที่กำลังเกิดขึ้นนี้เนี่ยนัยยะว่าเป็นการกำจัดมะเร็งที่อยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่อาจารย์คำถามนั่นก็คือว่าถ้า จะกำจัดมะเร็งออกจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ให้เอาเงินที่มาที่ไปน่าสงสัยมาเนี่ยมันต้องทำกันทั้งองคาพยพหรือเปล่าคือไม่ใช่มีการมุ่งเป้าไปที่คนใดคนหนึ่งแล้วทำให้มองเห็นว่ามันเป็นรอยร้าวมากกว่าการกวาดบ้านอย่างนั้นนะคะอาจารย์คะ
ครับคุณพรวดีคุณจิรชาตาท่านสรุปได้ดีมาก ก็คือพูดง่ายๆว่ากรณีเดียวเนี่ยถ้าคุณจัดการ กรณีของ ที่เป็นคดีดังเนี่ยของบิ๊กโจ๊กซึ่งผิดถูกยังไม่รู้นะ
ค่ะ
ถ้ากรณีนี้กรณีเดียวมาเป็นจุดสารตั้งต้นแล้วก็สังคายนาทั้งองคาพยพเนี่ยผมเห็นด้วย
อืม
แต่ผมกลัวมันจะเป็นเหมือนกับไฟไหม้ฟางจบไปก็จบไปเพราะปัญหาอันนี้มันเป็นปัญหาที่อยู่ยาวนานมาตลอด
ค่ะ อา
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ สิ่งที่ต้องทำแล้วต้องคุยจริงจังคือต้องการปฏิรูปองค์กรตำรวจทั้งหมด
ค่ะ
การปฏิรูปตรงนี้มันพูดสั้นๆตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าปรากฏการณ์เนี่ยมันเป็นผลของระบบที่มันพิกลพิการของตำรวจในประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
อืม
ถามว่าพิกลพิการยังไงเงินก็ไม่พอ
อืม
นะครับสืบสวนสอบสวนเนี่ยต้องใช้เงินส่วนตัวต้องใช้เงินนอกระบบ
ค่ะ
นะครับใช้เงินในระบบใช้เงินในระบบคนที่เดือดร้อนที่สุดคือประชาชนบางครั้งนะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะคดีล่าช้าไม่มีค่าใช้จ่ายในการติดตามผู้ต้องสงสัยหรือผู้ต้องหาหรือแม้กระทั่งหมายจับจะค้างเยอะแยะเลยไม่มีเงินไปจับ
อืม
อืม
ค่ะ
นะครับไม่มีเงินทางไปจับไม่มีเงินเดินทางไปส่งตัวนะครับคนที่จับมาแล้วส่งสน.ที่เป็นสน.ที่ออกหมายจับนะครับมันออกหลายหลายเรื่องเหลือเกินเพราะฉะนั้นเนี่ยองคาพยพทั้งหมดตรงนี้มันจะแก้โดยการกำจัดมะเร็งที่ชื่อ ไม่กี่คนเนี่ยคราวนี้เนี่ยแล้วทำให้ตำรวจใสสะอาดขึ้นได้เนี่ย ผมว่าตรงนี้ประชาชนยังสงสัยอยู่แ
อืม
ค่ะ
ต่ถามบอกว่ามันเป็นสิ่งดีไหมมันก็ดีเพราะว่าอะไรเพราะว่า
ค่ะ
มันก็จะเป็นนิมิตหมายเตือนว่าต่อไปเนี่ยคุณรับเงินใครมาต้องระวังนะ
ค่ะ
ใครให้เงินคุณมาเนี่ยไม่รู้เป็นเงินเว็บพนันหรือเปล่าหรือเว็บอะไรหรือเปล่า
ค่ะ
คุณเอาไปสืบสวนในเรื่องคดีเนี่ยคุณต้องดูด้วยนะ ไปเอาเงินนักเลงมาช่วยจับโจรเนี่ยหรือเอาเงินโจร
ค่ะ
อืม
มาจับโจรเนี่ยคุณก็ผิด
อืม
ค่ะค่ะ
นะครับอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะค่ะอาจารย์นิดนึงค่ะคดีพนันออนไลน์เนี่ยเราควรจะต้องมีกลไกในการทำคดียังไงเพราะปลายทางของเรื่องนี้เนี่ยมันคือคดีฟอกเงินซึ่งมันใหญ่มากและมันก็ต้องอาศัยการตรวจสอบในทางเทคโนโลยีที่ซับซ้อนมากถ้าเราจะดูจากโครงสร้างองค์กรตำรวจณปัจจุบันหน่วยไหนหรือจะต้องทำยังไงเพื่อให้การทำคดีในเชิงของอาชญากรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ที่มันเพิ่มมากขึ้นแบบนี้มันใสกระจ่างมากขึ้นนะคะอาจารย์
มันก็มีต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะต้นน้ำที่สำคัญก็คือการปลูกความรู้สึกความรับรู้ประชาชนอย่าไปหลงเป็นเหยื่อพวกนี้อันนี้อันดับแรก
ค่ะ
แต่ถ้าต้นน้ำมันหลุดมาแล้วมาเป็นกลางน้ำก็คือตำรวจเนี่ยต้องจับ ทีนี้การจับตำรวจเนี่ยบางทีเนี่ยโรงพักศักยภาพโรงพักไม่เพียงพอ นะก็ต้องมีหน่วยพิเศษขึ้นมาหน่วยพิเศษตรงนี้ก็อย่างที่เขาตั้งกันเนี่ยชุดเฉพาะกิจชุดนู่นชุดนี้กองบัญชาการนั้นกองบัญชาการนี้ที่เป็นเกี่ยวกับไซเบอร์พวกเนี้ยแต่ที่พวกนี้ปัญหาคือพอรู้แล้วเนี่ยกลับไปทำซะเองกลับไปร่วมกันทำผิดซะเอง
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงกลางน้ำตรงนี้ก็มีปัญหาเพราะฉะนั้นเขาต้องตั้งหน่วยขึ้นมาคานอำนาจซึ่งกันและกัน
อืม
ค่ะ
การคานอำนาจซึ่งกันและกันตรงนี้อาจจะต้องมีหน่วยพิเศษ
อืม
นะครับบางคนพูดถึง ตัวของกระทรวงดิจิทัล
ค่ะ
อืม
นะครับกระทรวง DES นะ DES ไม่มีอำนาจนะครับในการสืบสวนสอบสวนคดีอาญาไม่มีอำนาจ
อืม
นะครับบางคนพูดถึง DSI DSI ก็ยังไม่มีอำนาจต้องโอนไปเป็นคดี DSI อยู่ดีไปจับเขาก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้น DES ก็ดี DSI ก็ดีก็มองตาปิดๆมองสิ่งที่ตำรวจทำโดยเฉพาะหน่วยพิเศษเหล่านี้
ค่ะ
ทีนี้ไม่จับสักทีหรือจับแล้วไม่นำส่งอัยการสักทีไอ้ตรงนี้ก็เป็นปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ย เนื่องจากว่า คดีมันเยอะคนมันน้อยนะครับเขาก็อ้างอย่างนั้นทำให้
อืม
เว็บพนันเนี่ยมันเต็มไปทั่วบ้านทั่วเมืองคนอื่นอยากจะไปช่วยก็เข้าไปช่วยไม่ได้เข้าไปช่วยไม่ได้
อืม ค่ะ
เพราะว่าไม่มีอำนาจหน้าที่เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะต้องแก้กฎหมายนะครับเพิ่มหน่วยงานบางหน่วยขึ้นมาบางคนบอกเพิ่มอีกแล้วที่มีอยู่ก็เยอะอยู่แล้ว
อืม
ค่ะอาจารย์
คือถ้าเพิ่มไปตรงนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเป็นการตรวจสอบถ่วงดุล
อืมค่ะ
ค่ะอืมค่ะ
นะครับ แต่ขณะเดียวกันถ้าขึ้นอัยการปุ๊บ อัยการเนี่ยจะต้องมีหน่วยที่แบบเป็นหน่วยเรามีอัยการคดียาเสพติดใช่ไหมครับต่อไปต้องมีอัยการคดีไซเบอร์
ค่ะ
อืม
ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเขาทำกันแล้วเพียงแต่ต้องเพิ่มความเข้มข้นลงไปเพราะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ความเสียหายของคดีไซเบอร์มันสูงมาก
ค่ะ
อืมมันค่ะ
ทีนี้ปลายน้ำสุดท้ายก็คือศาลนะครับศาลก็ต้องมีศาลพิเศษที่เกี่ยวข้องกับคดีพวกนี้ด้วยเข้ามาเกี่ยวข้องไม่งั้นก็หลุดนะครับผู้ต้องหาหลุดเยอะครับหลุดเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะ
คือต้องให้เท่าทันกับสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนไปทุกวันนี้ด้วยนะคะอาจารย์ทีนี้อยากจะให้อาจารย์วิเคราะห์อยากจะให้วิจารณ์อาจารย์ลองประเมินให้หน่อยในคดีที่มันเกี่ยวข้องกับทางรองผบตรที่ตอนนี้เนี่ยปปชก็ยังคงดูสำนวนเรื่องนี้อยู่อาจารย์มองถึงความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่ทางปปชจะส่งกลับมาให้ทางตรเขาดูต่อเพื่อที่จะให้เอาผิดไปถึงขั้นฟอกเงินกับรองผบตรนะคะ
ครับครับครับ คือจริงๆเนี่ยปปชเนี่ยเขาไม่ส่งกลับก็ได้นะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาก็ถือว่าเขาเป็นหนึ่งในกระบวนการยุติธรรมก็ต้องเชื่อเขานะ
ค่ะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าตำรวจบอกว่ามันมีข้อมูลใหม่
ค่ะ
อืม
ซึ่งจะทำให้ เรื่องของการ
แน่นขึ้น
ดำเนินคดีกับคนที่มีอยู่เนี่ยมันรวดเร็วขึ้น
ค่ะ
อืม
นะครับแต่สุดท้ายตำรวจก็ต้องส่งคืนกับปปช
ค่ะ
อืม
นะเพราะว่าตามกฎหมายเขาบอกว่าเนื่องจากคนที่กระทำผิดเนี่ยหรือผู้ต้องหาเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่
ค่ะ
ค่ะ
ของรัฐเป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ยังไงต้องให้ปปช
อืม ระดับสูง ค่ะ
ที่เขาทำอย่างนี้เพื่อคานอำนาจซึ่งกันและกันเพราะเขา
อืม
อืม
เรียกปปชเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีส่วนได้เสียเนี่ย
ค่ะ
เป็นคนกลางเนี่ย
ค่ะ
เขาก็คิดว่าจะให้ปปชเนี่ยช่วยดูแต่ทีนี้เนี่ยปปชเขายังไม่คืนสำนวนให้นะเท่าที่ทราบ
ค่ะ ค่ะ
เพราะเขาพิจารณาอยู่เพราะเขาถือว่าเขาก็เป็นหน่วย
ค่ะ
ที่มีความรู้ความสามารถจากการสืบสวนสอบสวนอยู่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะเอาละ
นะครับแต่ทีนี้กระแสสังคมเนี่ยที่มาพูดนี่มันเป็นเรื่องกระแสสังคม
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ถ้ากดดันมากๆปปช.จะต้องดำเนินการอย่างไร
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะก็กลไกก็ติดตามกันไปนะคะขอบพระคุณมากค่ะผู้ช่วย
หนังเรื่องยาวเหมือนกันนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับท่านครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
ศาสตราจารย์ร้อยตำรวจเอกวิเชียร ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์